สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมทดสอบ รถจักรยานไฟฟ้านะครับ หลังจากที่ได้ปรับปรุงเรื่องแบตเตอรี่นะครับเป็น 72 โวลต์นะครับแล้วก็ 66 แอมป์อาวครับ วันนี้ทดสอบไปที่ 111.5 กิโลเมตรครับ โดยขาไปนะครับวิ่งไป 52 กิโลเมตรขากลับ 59.5 กิโลเมตรนะครับ สาเหตุที่ระยะทางไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าขากลับผมแวะไปที่สวนมะพร้าวของเพื่อนครับแต่ว่าเพื่อนไม่อยู่ก็เลยกลับ เหลือแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 48% นะครับอันนี้เป็นข้อมูลตามแอปนะครับ แต่ถ้าเป็นข้อมูล เครื่องวัดตัวอื่นก็มากกว่านี้เล็กน้อยครับแต่ว่าเฉลี่ยแล้ว ก็เหลือประมาณ 50% นะครับโดยค่าเฉลี่ยนะครับ วันนี้ผ่านที่ไหนก็แวะถ่ายคลิปนะครับที่ที่เขาไม่ถ่ายผมก็ถ่ายครับอย่างเช่นว่า เมรุเผาศพนะครับ ที่ตรงนี้เป็นเมรุเผาศพนะครับที่ทุ่งโพอยู่ที่โคกกลอยนะครับอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับ สาเหตุที่ถ่ายเพราะว่าเขาทางอบต.นะครับเขาปรับปรุงใหม่นะครับก่อสร้างใหม่และเห็นว่าแปลกตาดี เมรุที่นี้ทำไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับแปลกตาดีก็เลย ทำคลิปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ คือที่หน้าไปรษณีย์คีรีสรรเพชรนะครับอยู่ที่โคกกลอยเหมือนกันครับ ชื่อมาจากไหนผมก็ไม่ทราบครับตั้งแต่เกิดมานี่ก็เพิ่งได้ยินนี่แหละครับไม่รู้ว่าแถวนี้เขาเรียกคีรีสรรเพชรหรือว่าเอานามสกุลใครเอาอะไรมาตั้งก็ไม่ทราบครับ ตรงนี้นะครับมีการก่อสร้างมานานมากนะครับ ตัวอาคารก็ใหญ่ที่ดินก็เยอะครับ เพราะว่าตอนแรกนั้นนะเขาจะสร้างเป็น Mail Processing Center นะครับหรือว่าศูนย์ไปรษณีย์พังงาครับ แต่ทำไปทำมาพอเสร็จแล้ว ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ที่ศูนย์ไปรษณีย์ควรจะมี ได้แค่เป็นที่คัดแยกธรรมดาธรรมดานะครับแล้วก็เสริมด้วยที่รับฝากธรรมดาธรรมดาอีกแห่งหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับว่าศูนย์ไปรษณีย์พังงาไม่ได้เกิดขึ้น ตามความต้องการตั้งแต่ตอนแรกครับ ตอนขากลับนะครับก็มีเจอฝนตกครับ สภาพก็เลยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ กลับถึงบ้านนะครับ โวลต์เหลือ 77.6 โวลต์ครับ แล้วก็ capacity นะครับเหลืออยู่ประมาณ 48% หรืออย่างที่ผมว่าเลยครับดูเข็มโน้นเข็มนี้แล้วเรามาหาค่าเฉลี่ยก็ได้ประมาณนะครับ 50% ครับ ส่วนเซลล์ที่ diff กันนะครับเซลล์ที่ต่างกันเซลล์ต่ำสุดเซลล์สูงสุดอะไรเป็นค่าที่รับได้ดีมากครับ ต่างแค่ 0.053 โวลต์แค่นั้นเอง ถือว่าเป็น ค่าความแตกต่างระหว่างโวลต์ระหว่างเซลล์นะครับไม่มากครับ ก็มารายงานเพื่อนๆแค่นี้แหละครับว่าวันนี้วิ่งไป 111.5 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับวิ่งได้สบายๆนะครับแล้วก็กลับถึงบ้านก็สบายๆครับ ก็ขอจบเอาไว้เป็นคราวนี้นะครับแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ